สวัสดี สวัสดีค่ะ ฝนจะมาแล้ว ฝนจะมาแล้ว สวัสดีค่ะ โทษทีนะจ๊ะ ทักทายกันก่อนสวดมนต์นะลูกนะ สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก <laughs> คนลาวเหรอจ๊ะ คนลาว อยู่ที่ไหนลูก อยู่ประเทศไทยเรานี่เหรอ หรืออยู่ประเทศลาวเลยลูก สวัสดีนะคะทุกคน มาคุยกันนะคะ ตอนเย็นๆก่อนเข้าสวดมนต์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแม่จะบอก ก็มี หลายคนก็หลายแง่หลายมุมเนาะ เห็นคุยกัน ในส่วนของตัวแม่เอง แล้วก็ FC ที่รักทุกคนนะคะ ที่รักน้องแตงโม ที่รักคุณอัด เราก็จะลงความเห็นอีกอย่าง แต่แม่ก็เข้าใจนะ คนก็จะมีสองพรรคสองพวกอย่างว่าแหละ คนรักคนชอบคน ไม่เห็นด้วยหรืออะไรนะ เราก็ไม่ได้ไปรู้สึกโกรธอะไรเขาหรือไปแอนตี้อะไรเขาหรอก แม่ก็ เข้าใจรับฟังนะคนเรามันก็มีสองพรรคสองพวกอย่างว่าแหละ ไม่ชอบคุณอัดมั่งอันนู้นอันนี้ <chuckles> แม่เห็นแล้วเม้นมาแม่ก็ ต้องค่อยๆพิจารณาบางทีบางคนเขาก็ มองไม่เหมือนกันเนาะอย่างเราเราก็มองอีกแบบเนาะ โอ้อยู่เวียงจันทน์เลยเหรอลูก ติดตามแม่โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ดีใจนะแบบมีคนติดตามแม่นะแม่ก็ดีใจนะคะแล้วก็ เราก็มีแม่ก็เพิ่งเริ่มอัดคลิป ทำ YouTube แม่ก็อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ ก็ติเตียนนะคะติเตียนบอกแม่ได้ยังไงเห็นบอกว่าเปิดเพลงเสียงดังเลย <chuckles> อันนี้แม่ก็บางทีชอบค่ะชอบแม่ชอบฟังเพลงของพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็ ชอบฟังธรรมบางทีก็จะแบบ ฟังไปด้วยพูดไปด้วยบางทีเราก็ เขาเรียกอะไรมันก็สุขใจด้วยเนาะได้ฟังแล้วเราก็ได้ให้FC ได้ฟังด้วยนะคะก็ชอบฟังเพลงพระพุทธเจ้าฟังพระสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ที่นี่ก็ตกลูก ฟ้ามืดนะคะเห็นเขาบอกว่าพายุเข้านะคะช่วงนี้นะ ประเทศไทยเราก็เหมือนจะมีแต่ฤดูฝน <chuckles> แม่ว่าเหมือนจะมีแต่ฤดูฝนแล้วเนาะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะตอนนี้นะ ฝนก็มาล้างเชื้อโรคเหรอลูกแม่ว่าตอนนี้นะมาทำความสะอาดนะคะล้างเชื้อโรคตอนนี้ก็เริ่มสถานการณ์ดีแล้วนะคะโควิดก็เริ่ม เบาลงซาลงก็มองกันเป็นเรื่องปกติแล้วใครเป็นนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็แต่ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเพราะคนเราเขาเรียกว่าอะไรภูมิคุ้มกัน นะคะภูมิคุ้มกันคนเราไม่เหมือนกันหรอก ถ้าเราสุขภาพดีแข็งแรงโอเคมันก็จะหายเร็วนะคะแล้วมันก็จะต้านได้ใช่ไหมคะแต่คนแก่กับเด็กเนี่ยอันตรายอยู่นะเห็นเขาว่าเนาะ ยังไงก็อย่าประมาทนะคะ มีอะไรจะถามแม่ก็ทักถามได้นะคะ เม้นไว้เลยถามไว้เลยเดี๋ยวแม่ครูอัด เป็นEP หน้าอยากถามเรื่องอะไรก็ เดี๋ยวแม่จะได้เอามาตอบบางทีแม่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรมั่ง อยากเห็นแม่ตัวจริงๆอ่ะลูก <laughs> มาได้ค่ะนะคะ มาได้แม่ก็อยู่ปทุมธานีเนี่ยค่ะรังสิตนะ อยากมาเยี่ยมมาเยียนมาไหว้ปู่ก็มานะจ๊ะมาไหว้ที่ตำหนักนะคะ ก็จะมีอาบน้ำมนต์นะอาบน้ำมนต์นะคะแม่ก็ได้ คาถาจากหลวงพ่อสมบูรณ์นะคะก็หลวงปู่ท่านก็เมตตานะคะ ท่านก็ เจิมลงนะให้นะคะหลวงพ่อสมบูรณ์ตอนนี้ท่านก็ น่าจะ100 ปีแล้วนะคะอยู่ที่สุพรรณบุรีอ่ะใครรู้จักท่านมั่งคะแม่แบบนับถือท่านมากเลยนะท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่เขาเรียกว่าอะไรรุ่นโอ้รุ่นแบบ100 ปีเนี่ยพระเกจิที่เขาเรียกว่าอะไรอายุนะคะ90 กว่า100 ปีเนี่ยนะ เราไม่ต้องไปพูดถึงท่านเลยเห็นที่ข่าวโจมตีหลวงปู่แสงเห็นไหมคะ อันนี้แม่ก็ไม่เห็นด้วยนะในส่วนตัวคือระดับพระรุ่นนี้แล้วโสดาบันท่านเป็นเกจิเขาเรียกว่า เขาไม่มีกิเลสแล้วนะคะเขาหมดเรื่องทางนี้แล้วอะไรอย่างท่านก็อายุตั้ง90 กว่าจะ100แล้วหลวงปู่แสงเนี่ย นะคะบางทีท่านก็หลงหลงลืมลืมบางทีเป็นอัลไซเมอร์ด้วย คนที่จะมุ่งไปโจมตีมุ่งร้ายนี่ก็ จริงๆเลยเนาะเราก็มอง ก็ไม่ได้อยากจะว่าแต่ก็ รับไม่ได้เหมือนกันนะคะกับการกระทำ ยิ่งเป็นผู้หญิงแล้วยิ่งไปยืนชี้หน้าไปว่าพระไปยืนเท้าสะเอวมันก็ไม่เหมาะนะคะบางที แม่เห็นก็ เหนื่อยนะเหนื่อยนะเห็นสังคมทุกวันนี้บางทีไม่ค่อยมีมารยาทกันนะคะ จะพระสงฆ์ไม่จำเป็นต้องอายุอานามเยอะถึง100 ปีเราก็ต้องควรเคารพนะคะเขาอยู่ในหมวดของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พระภิกษุสงฆ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าโอ๊ยฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แม่ไปนี่แม่ยกมือไหว้นะคะพระทุกองค์นะคะเวลาแม่ไปทำบุญไปวัดไปวาเนี่ยคือเราต้องให้เกียรตินะคะให้เกียรติแล้วเขาเรียกว่าอะไรต้องยกพระสงฆ์ให้ขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้คนก็มุ่งจะโจมตีศาสนากันเหลือเกินนะคะ ก็ช่วยๆกันนะคะทุกๆคนนั่นแหละก็ บอกลูกบอกเต้านะคะ พระดีก็มีพระไม่ดีก็มี ก็สอนให้เขารู้ให้เห็นถึงสองด้านคนเราสอนเนี่ย ไม่ใช่ว่าสอนด้านเดียวนะคะเราต้องยกประเด็นขึ้นมาสองประเด็นตรงข้าม ถ้าทำอย่างนี้เราก็ต้องบอกเหตุว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเด็กๆหรือเขาเรียกว่าอะไรคนส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยฟังเขาเรียกว่าอะไรผลที่มันจะมาตามมา ทุกคนนี่มีความเขาเรียกว่าอะไรอยากจะลองอยากจะรู้ด้วยตนเอง จนบางทีไม่ค่อยฟังผู้ใหญ่บางทีเราต้องฟังนะคะ การที่ผู้ใหญ่เขาพูดอะไรเนี่ยเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนมันก็ถูกต้องนะคะ อันไหนควรไม่ควรเราก็ต้องฟังนะคะ ไม่เห็นมีใครพูดอะไรกับแม่เลย แม่ได้ไปลาวบ้างไหมคะวันนี้ อ๋อขอบคุณนะคะแม่ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยลูกจริงๆแล้วเนี่ย <chuckles> แม่ก็อยู่แค่ จริงๆแม่เป็นคนต่างจังหวัดนะคะเป็นคนสุรินทร์แต่ว่าส่วนมากก็จะอยู่ที่กรุงเทพซะมากกว่านะคะอยู่กับคุณพ่อ ก็ถามว่าได้ไปเที่ยวไหนมามั่งไหมก็จริงๆแล้วส่วนตัวไม่ได้ไปเที่ยวไหนมั่งเลยนะคะอยากไปอยู่นะประเทศลาวเนาะ เออจริงๆชอบทานนะคะทานอาหารอีสานเนี่ยทานส้มตำเนี่ยชอบ ยังทานอาหารรสจัดอยู่ <chuckles> อืม มีใครอยากคุยอะไรถามอะไรแม่มั่งคะ ชวนพูดชวนคุยได้นะลูกนะ บางทีแม่ก็ยังไม่รู้จะคุยอะไรมั่งนะคะเหตุบ้านการเมืองเดี๋ยวนี้ก็เป็นยังไงมั่งอะ ช่วงนี้นะคะก็เลือกตั้ง นะคะเลือกตั้งใช่ไหมคะใครได้เป็นยังไงคะคุณชัชชาติเหรอ อืม แต่ว่าพูดถึงลองดูนะคะช่วงนี้นะก็เริ่มแบบ มีคนเขาก็มาพัฒนานะทำถนนทำนู่นทำนี่นะคะ เปลี่ยนระบบใหม่ก็ดีนะคะ <chuckles> ได้นายกมีความรู้ก็ดีเหมือนกันเนาะ เออ ช่วงนี้น้ำมันอะไรก็แพงนะคะค่าครองชีพก็แพงนะคะทุกคน สู้ๆนะคะ ถามอะไรแม่ถามแล้วเดี๋ยวแม่ก็ใกล้จะสวดมนต์ละ ในเรื่องของคดีน้องเนี่ยแม่ก็ดูๆก็ส่วนมากก็จะ เขาเรียกว่าอะไรคนไทยเราก็ แม่ก็รู้ว่าเขารู้นะว่า จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของอะไรฆาตกรรม นะไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะแต่ก็จะมีคนจำพวกก็ยังบอกเป็นอุบัติเหตุบางทีก็เม้นต์มาอย่างเงี้ย ก็ ว่าคุณอัดมั่งอะไรมั่งเงี้ยแม่ก็ เราก็ได้แต่สาธุก็คือสาธุก็คือสวัสดีไปนะคะ ในส่วนที่เขาอยากเม้นนะคะคนชอบก็มีคนเกลียดก็มีคนรักก็มีก็ถึงบอกนะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาอย่างว่านะคะ ท่านไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะหิวแสงหรือท่านไม่ได้แบบ จะต้องการทำอะไรเพื่อผลประโยชน์อะไรท่านหรอกนะคะคนที่จะมาเม้นว่าท่านเนี่ย แม่มองว่าท่าน เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากนะกับทำตรงนี้และยิ่ง ทุกคนเห็นแต่เงินหิวแต่เงินอย่างเงี้ยคนที่มีความยุติธรรมทำคนเดียวอย่างเงี้ยมันเหนื่อยกำลังใจอะสำคัญก็ขอให้ทุกๆคนน่ะส่งกำลังใจให้ท่านนะคะ ยังไงก็ มันจะต้องมีคนรับผิดแหละนะคะ ไม่ใช่คนเราไม่ใช่เป็นผักเป็นปลาเนาะ แล้วก็แค่ดูก็รู้แล้วโอ้โหก็ ทำไปได้เอาศพไป ออกไปทำนู่นทำนี่คือเละเทะไปหมดเนาะ น่าสงสารนะน่าสงสารน้องตอนอยู่ชีวิตจริงก็แบบโอ้โห <coughs> เห็นน้องเขาก็อุบัติเหตุบ่อยใช่ไหมคะน้องแตงโมเนี่ยแม่ก็เห็นเขาก็ พูดถึงก็ มีเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุขับรถขับลานะคะเห็นเขาก็จะเสียชีวิตก็หลายครั้งนะ แต่ว่ามาปีนี้คือนั่นแหละค่ะทางน้ำ ส่วนมากทางน้ำนี่เขาเรียกว่าอะไรอาถรรพ์มันแรงนะคะ ถ้ามีโอกาสมาหาแม่นะแม่อยากได้ของจากเราไหมคะชอบที่สุดคืออะไรคะ จากลาวเหรอลูก ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยากจะส่งอะไรมาก็ได้นะคะแม่ก็ขอบคุณมากค่ะ แต่แม่ก็ไม่รู้ว่าแม่ชอบอะไรนะคะ ถ้าได้มานะก็ทักมานะคะถ้าอยากมาเที่ยวมาหาแม่นะคะลูกนะ มีใครอยากคุยอะไรไหมคะเดี๋ยวแม่ก็จะสวดมนต์แล้วนะตอนนี้แม่เริ่มอัดได้นานขึ้นแล้วยัง13นาที31 32 <laughs> เราก็ยังอยู่ในเลข3อยู่นะจริงๆแล้วเลข13 03อะไรเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ๆตัวแม่เหมือนกันนะอย่าว่าแต่น้องแตงโมนะจริงๆแล้วอย่างรถที่แม่ขับเนี่ยนะก็3003เหมือนกันนะ แล้วก็จริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ เลขอาถรรพ์1303อะไรลงท้ายด้วย3เงี้ยจริงๆแล้ว ทุกอย่างมันมีเคสมันมีวิธีแก้นะคะแต่ว่าเราจะไปถูกทางหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นถ้ารวมออกมามันจะมีเลข3ใช่ไหมคะอย่าง3ถ้า3ถ้าจะรวมให้ได้เป็น4หรือเป็น9เราก็ต้องใส่6เข้าไปใช่ไหมคะ6 7 8 9ก็จะเป็นเลข9นะคะอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าผ่อนหนักเป็นเบานะคะเป็นการเสริมนะคะลูกนะแต่จริงๆแล้วบางคนไม่รู้ ก็ไม่ได้ทำบางทีพอจังหวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอจังหวะทุกอย่างมัน <tsk> เข้าเบญจเพสถึง ตกเขาเรียกว่าดวงเรากำลังไอเนี่ยตกอยู่นะคะมันก็เลยดึงนะคะ จริงๆไม่มีอะไรหรอกทุกอย่างมันแก้ได้นะคะ จากหนักเป็นเบาอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วก็ทักเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้นะลูกนะในเรื่องของการทำพิธีนะเพราะว่าแม่ครูก็จะมีทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะอันนี้ก็สำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรเจ็บป่วยนะคะแล้วก็เข้าเบญจเพสอย่างเงี้ยลงท้ายด้วย5นะคะ แล้วก็แก้ได้ค่ะผ่อนหนักเป็นเบานะคะก็ลองเข้าไปดูติดตามแม่ครูก็ได้ค่ะในเฟซนะก็จะมีพิธีหลายพิธีอยู่แม่ทำนะคะ จะมีเปิดดวงเศรษฐีอาบน้ำมนต์นะคะลงนะหน้าทองนะคะ ใครอยากพูดอะไรพูดนะจ๊ะตอนนี้15นาทีแล้วเริ่มยาวขึ้นแล้ว <laughs> จริงแม่ก็ เพิ่งเริ่มนะคะจะยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ในการพูดคุยในเรื่องของอัดYouTube เนี่ย ถึงให้ตั้งคำถามไว้นะคะแล้วก็ชวนแม่คุยนิดนึง จะมี FC คนหนึ่งบอกว่าแม่ไม่ได้ยินเลยเปิดเพลงดัง <laughs> วันนี้เลยไม่เปิดเลย <laughs> ก็ได้ยินเสียงแม่อย่างเดียวแล้วใช่ไหมคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแม่นะคะเป็นกำลังใจให้แม่ให้คุณอาจให้น้องแตงโมนะคะแล้วก็ได้พูดคุยกันนะคะใครมีอะไรก็ทักคุยทักปรึกษาได้นะคะอันไหนที่แม่ช่วยได้แม่ก็จะช่วยนะคะ สิ้นปีอย่างเงี้ยสิ้นปีจริงๆแล้วแม่จะมีการทำพิธีให้เสริมดวงให้นะคะอันนี้อาจจะเป็น ให้กับลูกศิษย์นะคะ หรือ FC ทุกคนเนี่ยแหละอยากจะเสริมดวงในช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะส่งท้ายปีจุดเทียนนะคะก็ทักมาได้นะคะ ใครพูดอะไรเอ่ยเมื่อกี้มองไม่ทันเลย เมื่อกี้แม่มองไม่ทันเลยค่ะ ดีใจนะจริงๆแล้วก็ดีใจนะว่ามีFC ติดตามแม่นะคะแม่ครูก็ ถามว่าก็เพิ่งเป็นครูบาอาจารย์จริงๆแล้วเราก็มีครูบาอาจารย์หลายสายนะคะแต่ มาทางนี้จริงๆปฏิบัติจริงๆก็ได้ 3-4 ปีเนี่ยแหละค่ะ แต่อย่างครูแม่ก็จะมีครูทางฤาษีทางพราหมณ์นะคะทางพระก็มีฆราวาสก็มีนะคะทุกๆท่านก็เมตตานะคะก็จะ หยิบยื่นนะ มอบความรู้ให้ต่างๆ แม่ก็เลยได้ความรู้ค่อนข้างจะว่าเยอะก็ จริงๆแล้วเราจะพูดว่าเยอะหรือรู้มากก็ไม่ดีนะคะจริงๆเราก็รู้แค่พอมาช่วยเหลือผู้คนนี่แหละค่ะนะก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างบางทีเราทำให้แล้วเราพูดบอกไปอย่างเงี้ย มันจะตรงหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะครูบาอาจารย์นะคะครูบาอาจารย์ท่านอาจจะจับปากให้พูดก็ได้นะบางทีแม่ก็พูดไปนะ บางครั้งเราก็เขาเรียกว่าอะไรมันจะมี เหมือนบางทีนอนก็นิมิตครูบาอาจารย์ก็จะมาบอกมาพูดอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าจะมีคนเข้ามาให้ช่วยนะ เป็นแม่ลูกอย่างเงี้ยค่ะ พอวันสองวันก็มีมาบางทีก็เหมือนครูบาอาจารย์ก็จะบอกก่อนนะคะจะมีใครให้มาช่วยนะคะ เหมือนในเรื่องของน้องแตงโมเนี่ยมันก็ มีอะไรที่แบบ มาบอกนะคะก็นิมิตเห็นน้องเนี่ยแหละ นะคะ เห็นว่าน้องนั่งอยู่กลางแม่น้ำร้องนะคะใส่ชุดขาวนะคะนั่งอยู่บนเรือ แล้วแม่ก็เลยนั่นแหละเลยมาอีกวันหนึ่งก็เลยบอกน้องว่าเอาวันนี้ ให้แม่มีโชคมีลาภหน่อย นะให้แม่ถูกหวยหน่อยให้ตรงๆเลยค่ะ3ตัวเลย <laughs> ถึงเวลาแล้วสวดมนต์ได้แล้วโอเค โอเคค่ะ โอเควันนี้แม่คุยได้นานหน่อยเนาะ19นาที05นาทีโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> มีทักบอกให้แม่สวดมนต์ได้แล้วด้วยนะโอเคจ้าสวัสดีนะคะลูกนะ <laughs>